วันนี้เราก็มาชมแปลงนา ของพี่สำรวยนะคะ อยู่บรรพตพิสัยนครสวรรค์ค่ะ พันข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้ข้าวก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ โดยรวมก็สวยงามมาก เป็นไงลุงผลงาน
ก็ดีครับ ข้าวดีดก็บางลงข้าวพื้นหนา
อ่า
ตัวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ก็ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าวันเจ็ดสิบแปดวัน ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ปล่อยน้ำแล้วนะครับนี่เหลืองเหลือง เนี่ยเหลืองมาค่อนๆรวงแล้ว
อืม
ประมาณสักสิบวันนะครับ
สวยงามเลย ข้าวดีดก็บางเนาะ
แน่นครับ ข้าวดีดเหลือบางแล้วครับ
คือใช้รอบที่สองแล้ว
ซ้ำรอบสองแล้วครับรอบนี้ข้าวพื้นหนา
หมัก อ่า หมักตองแปดของเรารอบที่สองแล้วนะคะ
ครับ ข้าวพื้นหนามาก
กำจัดข้าวดีดวัชพืชในแปลงนา
แล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีกระทบโลกเลยนะครับรุ่นนี้
ไม่เป็นโรคอะไรเลย หนอนแมลงก็ไม่มีลง
ใช่ไม่มีอะไรเลย คุมได้ดีมากเลย
อ่า แข็งแรงมาก
สีออกสีส้มๆแล้ว ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำออกได้เลย เพราะว่าฤดูฝนเราไม่ต้องให้เหลืองจัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะเดี๋ยวงั้นเวลาเกี่ยวจะเป็นรอยแท็กรถเดี๋ยวเวลาเรามาทำเทือกก็จะทำยากอีก
อืม
ก็ต้องเผื่อเวลา สักสิบวันสิบห้าวัน
สวยๆเลยเนาะ
ครับรวงใสๆเลยนะครับ
เห็นแค่นี้ก็ปลื้มแล้วนะลุง ค่ะทุกคนดูความสมบูรณ์ใบธงก็ยังสะอาดเนาะ
ครับใบธงไม่มีตำหนิครับข้าววันนี้น้ำหนักดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันเกี่ยว
อ่า
ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ รอบนี้
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงาน
ครับ เมื่อรอบที่แล้วยังหย่อนตันนะครับ แต่ก็เพิ่มมาอีกหกตันฝ่า
อ่า
เดี๋ยวรอบนี้เราอาจจะเกินตันก็ได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่มแน่นอนค่ะ
ครับผม
คู่หูเกษตรตองแปดนะคะ กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชในนาข้าว ย่อยสลายฟาง เนาะ ได้ปุ๋ยอย่างดีเลย
ครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุครับเอาฟางให้มาเป็นปุ๋ยยูเรียอย่างดีครับ
ค่ะ อ่า
ในนาเป็นปุ๋ยอินทรีย์เลย
ค่ะ
ก็ข้าวออกมาก็ประมาณนี้เลยเนี่ยความอุดมสมบูรณ์นะครับ เขียวสม่ำเสมอเวลาสุกก็สุกเท่ากันหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่มีตรงไหนอ่อนตรงไหนแก่จะเท่ากันหมดเลย
เห็นแล้วชื่นใจมากเลยทุกคน ข้าวงามๆผลผลิตดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาข้าวค่ะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ แก้ปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาข้าวได้ผลผลิตและเพิ่มแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ